บทบูชาปู่สุวรรณนาคราช แม่ย่าคำกรองนาคินี ประจำคนเกิดวันอังคาร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสุวรรณนาคราช วิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ปสิทธิเม ทุติยัมปิสีสีสุวรรณนาคราช วิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ปสิทธิเม ตติยัมปิสีสีสุวรรณนาคราช วิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ปสิทธิเม สีสีแก้วคำกรองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ปสิทธิเม ทุติยัมปิสีสีแก้วคำกรองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ปสิทธิเม ตติยัมปิสีสีแก้วคำกรองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ปสิทธิเม สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ตถาคโต สิทธิเตโช ชัยโยนิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามช่องข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีเสน่หาเมตตามหานิยม บังเกิดโชคลาภ ความร่ำรวยทรัพย์สมบัติ อันมั่นคงเทอญ